สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ torrox Pueblo นะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งใน เมือง torrox นะคะ แล้วก็อยู่ห่างจาก ห่างจากท่าอากาศยานเมืองมาลากาประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตรนะคะ แล้วก็สามารถเดินทางด้วยรถยนต์ แล้วก็ มีรถประจำทางด้วยนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ก็จะเป็น เส้นทางผ่านทางหลวง เอ พี เจ็ด นะคะ
จุดนี้นะคะคือ จุดกลางเมืองเนาะ แล้วก็ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็น เป็นตลาดสดของ เมืองนะคะแมคคาโดมูนิซิพาลก็คือเป็น ตลาดสดค่ะ แล้วก็ ฝั่งที่เห็นนั่นก็คือโรงแรมแล้วเดินผ่านตลาดสดนะคะเป็นจุด ถนนคนเดินค่ะ ก็จะมีดอกไม้แห้งขายเนาะ แล้วก็ทางขึ้นก็จะประมาณนี้นะคะ ทางขึ้นถนนคนเดินเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ สูงมาก แล้วก็ เอ่ออันนี้น่าจะเป็นร้านขายของที่ระลึกเนาะ มีกระป๋องกระเป๋ามีอะไรด้วยนะ เดินไปตรงกลางเมืองก่อนดีกว่า นะคะ มันก็จะเป็นที่นั่งเนาะ นั่งพักกินลมชมวิวนะคะแล้วก็จะมีต้นไม้เนาะมีร้านอาหารนะคะ มีต้นไม้เอ่อ ประดับประดาตกแต่งสวยงามนะคะ แล้วก็ต้นส้มเนี่ยนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นส้มสาธารณะเนาะ เนี่ยค่ะ ยังไม่สุกนะคะถ้าสุกแล้วก็คือเก็บทานได้เนาะ ผู้คนเขาก็จะเอ่อสามารถเก็บทานได้เขาไม่ได้ห้าม แต่ว่าแล้วแต่คนใครจะโชคดีเนาะจะเก็บสุกสายข้างล่างก็อาจจะเป็นร้านอาหารของโรงแรมหรือเปล่าไม่รู้เนาะแต่ว่าที่ตลาด รถเยอะมาก คน อ่าเวลาพักเที่ยงเขาพอดีเนาะ นะคะ ถนน เดี๋ยวซูมให้ดู ทางขึ้นนะคะ อันนี้คือระดับสายตาเนาะ แต่ว่าถ้าเงยหน้าขึ้นก็จะประมาณนี้เนาะ สูงนะคะ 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 โอเคไหม เดินเล่นกัน อันนี้ก็จะเป็นกาโซบาร์ คือร้านอาหารนะคะ มันไม่ใช่ เอ่อ ร้านอะไรปกติธรรมดาเนาะ
ตรงนี้ก็เป็นลานกลางเมืองนะคะ ซึ่งเขาก็เอาร่มมาแขวนไว้นะคะ ให้คนมานั่งชมกันนะคะ ไม่ทำอะไรค่ะ เงยหน้ามอง ร่ม นะคะ สวยงามมากค่ะ ขาวสะอาดไป ทั้งลานเลยค่ะ และณจุดที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ยังเป็นแค่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะคะ ซึ่งเราก็เดินทางมาจากระดับน้ำทะเลแล้วก็ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ เดินเท้านะคะ ไม่ได้นั่งรถมาเนาะ ต่อไปเป็นการขึ้นบันไดนะคะ <laughs> ไม่รู้กี่ชั้นนะคะ สูงมากนะคะ ก็คือต้องเดินไปคนเดียวอะค่ะ แล้วก็ อ่า ก็ลงมาคนเดียวเหมือนเดิมอะค่ะ
ที่ส่องที่ส่องกล้องขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวจะลงไปเนาะ ทางมันเป็นชันๆนะคะ น่ากลัวอยู่นะ วาย คือเป็นแนวนี่ สี่ชั้นนะคะ สี่ชั้นนะคะ เดี๋ยวจะ เนี่ยค่ะ ทางที่เรา เดินลงอีกเดินทางแคบดีกว่าเนาะ ฝั่งนั้นก็เป็นทางแต่ว่าทางแคบเหมือนจะปลอดภัยกว่า นี่นะคะ เส้นนี้เนาะจะลง โอเคค่ะเดี๋ยวจะออกขวานะ
หลังจากเดินปีนบันไดขึ้นสูงชันเท่ากับตึกสิบชั้นลงมาแล้วนะคะ ก็มาชมดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ ที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ผู้มาเยือนนะคะ ชมดอกไม้ไปด้วยกันค่ะ มาถึงจุดนี้แล้วก็ ขอบอกเลยว่างานนี้นะคะที่นี่สเปนนะคะ ตัวอย่างการจัดสวนก็น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มตะมุตะมิมากนะคะ ก็สามารถนำไปเลียนแบบได้เลยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะโชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ